ช่วยกันขวัญ-อุษามณีแชร์ของ 8 อย่างที่ขาดแคลนในเวลานี้ เป็นอีกเสียงของคนบันเทิงสำหรับนักแสดงสาวขวัญ-อุษามณีที่ออกมาช่วยหนุนหลังบุคลากรทางการแพทย์และช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด ล่าสุดขวัญได้ออกมาโพสต์สิ่งของจำเป็นที่ทางการแพทย์กำลังขาดแคลนอยู่ในขณะนี้ ผ่านทาง IG ส่วนตัวว่าสิ่งวิกฤตนี้ที่ขาดจากการสอบถามในพื้นที่เบื้องต้นนะคะ คือ 1 นมผงตอนนี้มีผู้ป่วยอายุ 6 เดือน 2 อาหารกึ่งสำเร็จรูปถ้วยอาหารแช่แข็ง 3 แก้วกระดาษถ้วยกระดาษ 4 ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เด็ก 5 shoe cover 6 เครื่องช่วยหายใจ 7 วัคซีนที่ดีมีคุณภาพ 8 กำลังใจและอุปกรณ์หรือเครื่องมืออำนวยความสะดวกต่อการรักษาชีวิต ขวัญขอความอนุเคราะห์และผู้ที่มีเมตตาจิตทุกคนรอคอยอยู่ค่ะ ทั้งนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมาย เช่น น้องขวัญน่ารักและใจบุญตลอดเลย ขอให้น้องมีแต่ความสุข ธุรกิจรุ่งเรือง การงานมีไม่ขาดสายนะคะ รักนะคะ บาร์บี้น้อย แฮชแท็กขอบคุณมากๆมากๆค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ปิติมากดูคลิปนี้ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ อานิสงส์ของการให้ทานอันยิ่งใหญ่ ทานนั้นตรงเจตนารมณ์ของผู้รับ ผู้รับกำลังลำบาก สาธุค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณภาพอินสตาแกรมขวัญอุษา9ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ